หืม สูตร
ใช่แล้วปะ
สูตรสิบหกสิบหก ยาล่า ปุ๋ยของดี เอา นู่น ห้อยห้อยเข้าไปวิธีใส่ ปุ๋ยบักม่วง โรยอ้อมต้น ส่งภูมิ อ่านั่นแหละ โรยอ้อมต้นเลยส่งภูมิ โรยมาให้มันทั่ว แล้วบัดนี้ก็ กบตัวบัดนี้
กำลังมา
อืม อืม เดี๋ยวเบิ่งวิธีการเพิ่นจอกกันบัดนี้ จอกอ้อมต้น ที่การ ม่วงกับบ่งามหลายหุ่น แต่ว่างามเพิ่นว่าดินเหลียงมันงามอยู่บัดยามงาม นะบัดนี้ก็เพิ่นก็มากบตัวประเทศนี้กบเขาใส่แล้ว สิล่ะ ของเจ้าสวนเจ้าไร่ เม็ดปุ๋ยก็งาม สีฟ้าเติมปัน ไข่นกเอี้ยงเอาโลด เอา